กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องกันแม่ชนะครับแม่วันนี้มีเกมใหม่ครับนั่นก็คือเกมอะไรคุณผู้ชมในโลกเกมกอล์ฟในโลกเกมเดียวนั่นคือปังยา ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเกม Birdie Crush นะครับเป็นเกมแนวตีกอล์ฟแฟนตาซีนะครับที่จะมานะครับก็มาแล้วมันไม่ใช่ที่จะมามันมาแล้วครับเนี่ยวันที่4 กุมภาพันธ์ที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่ตอนนี้ครับคือเกมกำลังเปิดตัวนะครับเมื่อประมาณเที่ยงคืนนะครับมันก็ไม่ได้เชิงเที่ยงคืนหรอกมันก็เที่ยงคืนนั่นแหละนะมันก็เที่ยงคืนนั่นแหละนะครับก็ยังไม่ได้เล่นอะไรเลยครับยังไม่ได้เล่นอะไรไปมากเลยครับก็แค่ทำ quest เบื้องต้นไปก็เลเวลก็เพิ่งเล่นนะครับนี่เพิ่งเล่นใน5 นาทีเลยครับก็เลยมาอัดคลิปเลยนะครับก็มันจะมีเรื่องก็มาแนะนำอะไรง่ายๆก่อนครับก็ status ตัวละครก็มันก็ประมาณว่าคล้ายๆปังย่าแล้วมันต้องมีการอัพไม้อัพ status ตัวละครเพื่อให้เพิ่มระยะเพื่อให้เพิ่มการแบบเขาเรียกว่าการ control อะไรพวกนี้นะครับก็เหมือนถ้าใครเคยเล่นปังย่ามาแล้วมันก็จะอารมณ์คล้ายๆกันนะครับแต่ไอ้ปังย่ามือถือนี่ไม่รู้นะครับอันนี้เราไม่จะพูดถึงนะครับแต่ผมมองว่าเกมนี้โคตรดีเลยโคตรแบบคือดีจริงอ่ะคือดีจริงอ่ะ คือทุกคนต้องลองมาดูทุกคนต้องลองเห็นเนี่ยมันจะมีในเรื่องของการแต่งกายชุดตัวละครเหมือนปังย่าเป๊ะแล้วก็อันนี้เลยนะครับไม้กอล์ฟไม่เหมือนนี่สิ่งที่ต่างจากปังย่าไม้กอล์ฟเป็นการแยกส่วนนะครับแยกไปเลยครับแยกเลยครับอันไหนหัวไม้อันไหนหัวเหล็กอันไหน wedge อันไหนพัตเตอร์คือแยกทุกคนต้องหาไม้ก็มีการเพิ่ม status ด้วยการเอาลูกนะครับแล้วก็กระเป๋านะครับโอ้ยคือมันมีอะไรให้แต่งเยอะมากเลยอันจะรออะไรล่ะนะครับเราไปเล่นสักเกมหนึ่งไหมเพื่อเป็นการแบบสักการแบบนี่แมตช์จัดอันดับไม่ได้เล่นครับคือเวลน้อย เวลน้อยนะครับก็ เราไป great match กันดีกว่านะครับ live เลย live match นะครับคือเราจะหาคนมาตบนะครับไม่ใช่แล้วนะครับมาดูด้วยว่าผมจะโดนเขาตบหรือว่าผมจะโดนตบเองนะครับ ต่างกันไหมว่าโอ้โหทำไมไม้เขาโหดจังวะ คุณจะมีปัญญาสู้เขาไหมเนี่ย ไปแล้วหาเรื่องกันใส่ตัวชัดเลยแล้วด่านนั้นมันไม่ใช่รู้อะไรเลยผมไม่รู้อะไรเลยตอนนี้คือแบบ ถ้าคนเล่นบางย่ามันน่าจะรู้เลยนะครับโอเคมันก็ต้องแบบสองนิดนึงอะไรมันนี่ถ้าใครไม้ถึงนะตีเข้านู้นเลยนะแล้วบอกว่าเกมนี้ดีเลวอย่างนะครับ คือ ถ้าพลาดก็คือดูมันเอียงเลยอะคุณผู้ชมถ้าไม่อยู่ในเกตอะคือเอียงจริงอะคือแล้วมันไม่มีกลิ้งเลยนะ มันไปแบบมันหนืดเลยอะคุณผู้ชมคิดดูสิ หนักขนาดไหนอะคุณผู้ชมเกมนี้ อันนี้มันถ้าสีแดงนี่คือสีแดงคือเนินสูงนะครับถ้าสีนี้คือเนินต่ำแสดงว่ามันต้องเอียงซ้ายครับคุณผู้ชมอันเราจะต้องตีมันเบาๆนะครับประมาณนี้ลมก็เอียงซ้ายด้วยโอเค ตีเต็มๆไปเลยครับไม่ต้องกะระยะเหมือนปังย่าครับ เนี่ยครับ อะไรประมาณนี้ครับแต่รู้สึกว่าเราเอียงขวามากเกินไปนะทีนี้พอเราพัดเราจะลำบากอันนี้ตาเขาก่อนครับ นะครับเหมือนปังย่าครับใครอยู่ใกล้สุดก็ตีก่อนครับไม่ใช่ปังย่าใครอยู่ไกลสุดตีก่อนอันนี้คือใครอยู่ใกล้สุดตีก่อนนะครับ ครับตีไม่โดนครับใครเนี่ยตีไม่โดนเนี่ยคนภาษาญี่ปุ่นเกาหลีอะไรไม่รู้โอ้ลาย มันอะไรกันเนี่ยโอเคเราตีเบาๆแล้วกันนะ เราตีสัก8นะครับ ตอนนี้ขอดูหลุมก่อนตอนนี้หลุมห่าง 9.1 นะครับ 9.1 นะครับเราก็สักราวเนี่ย 8.9 แล้วกันนะ แล้วก็ตีไปเลยครับ ปล่อยลุ่ม ปล่อยลุ่มปล่อย อะไรเนี่ยไม่ลงแต่ก็ใกล้นะแต่ใกล้ turn ของเขานะครับ ถือว่าเรามาโอเค เราก็น่าจะจบสกอร์ที่เบอร์ดี้หรือไม่ก็พาร์นะครับเราก็ลองดูครับมันที่จริงมันไม่ต้องอะไรแล้วนายมันไม่ต้องอะไรมันอยู่ใกล้หลุมแล้วมึงตีไปเลยว้ายหัวเราะได้ทุกเกมจริงๆกลัวเด้งหลุมมาตีไปเลยไม่เด้งหลุมนะอ๋อพาร์โอเค save par คุณผู้ชมเขาน่าจะได้โบกี้นะครับเพราะเราตีไป4ครั้งไง นะครับตรงแต่ด่านนี้คือโฮ4นะครับสุดยอดเลยครับเราก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับเกม Birdie Crush นะครับเฮ้ยเกมสนุกดีนะไม่ใช่แบบแต่ระบบเหี้ยอย่างอันนี้ผมไม่ค่อยชอบเลยเหี้ยอย่างไม่เหมือนปังย่าเลยปังย่าคือมันถ้ามันมีแป๊กมันก็เอียงนิดหน่อยแต่นี่คือไอ้เหี้ยนี่คือเอียงคือเอียงจริงอ่ะ เอียงคือเอียงจริงอ่ะคือต้องปังย่าคือแบบ ต้อง perfect shot เท่านั้นอ่ะคือถ้าไม่ perfect shot เล่นไม่ได้อะไรประมาณนี้มันต้อง perfect shot จริงๆอ่ะ นะครับอันนี้เขาไม่ได้ปังย่าครับอันนี้มันคนละเกมอันนี้เขาเรียก perfect shot นะครับเหมือนที่ผมตี นะครับเห็นไหมไม้แต่ละไม้ก็ไม่เหมือนกันก็ไม่เหมือนปังย่าครับไอ้เหี้ยคือกูซื้อเป็นชุดเลยกูจะได้อะไรประมาณนี้ โอ้โหเอียงขวาเยอะเลยนะงั้นเราก็ต้องตีแบบตีช็อตหน่อยมีเวลา30วิในการตีไม่ต้องเตรียมลูก อ่ะคุณผู้ชมไหมเอียงคือเอียงจริงอ่ะคือมันต้องใกล้ๆที่สุดอ่ะ เราได้อะไร เราได้ black hole ผมใช้ไม่เป็นนะไอ้พวก skill นี้ผมยังใช้เป็นนะครับเดี๋ยวไว้ผมเสร็จก่อนแล้วผมค่อยมาอันนี้นะครับค่อยมารีวิวนะครับ ประมาณนี้ก่อนนะ คือหลุมมันอยู่150ไงพอ150มันต้องบวกอัตรากลิ้งด้วยก็เอาตีราวนี้กันนะเมื่อกี้เราตีเอียงเกินไปโอเคตีประมาณนี้แหละ น่าจะใกล้ๆหลุมนะ ไอ้เหี้ย โอ้ยเอียงเกิน บอกแล้วถ้ามันเอียงคือมันเอียงจริงๆ เอียงคือเอียงจริงเลยคุณผู้ชมคือจริงจังเลยเอียงคือเอียงจริงๆอ่ะคือแป๊กก็คือจบเลยอ่ะอย่าแป๊กเยอะเกมเนี้ยแป๊กคือจบเลย นะครับแป๊กก็คือจบเลยนะครับก็เกมที่หลักๆในช่องผมก็จะทำก็ตอนนี้มี Card Rider Slam Dunk แล้วก็ Birdie Crush นะครับบอกแล้วผมพยายามหาเกมที่ทุกคนสามารถเล่นได้ในเวลาอันน้อยนะครับเป็นเกมแค่เครียดนะครับบางทีไอ้ Card Rider บางทีคนก็หมด passion แต่นี่ผมมองว่าผมน่าจะเล่นได้ยาวๆคุณผู้ชมนะ มันเอียงขวาใช่ไหมไม่หลุมมันสูงหลุมมันสูง ต้องดูก่อนมัน17ใช่ไหมอ่ะมัน17แล้วหลุมสูงก็ราวๆ18แล้วก็ตีไปเลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ เบอร์ดี้คุณผู้ชมผมไงคนเล่นปักย่ามาก่อนมันจะรู้ ฮัลโหลฮัลโหลอะไรประมาณนี้โอเคชนะอีกแล้วคุณผู้ชมนะครับมันก็แรงน้อยๆนะมันก็เจออะไรง่ายๆก่อนนะประมาณนี้นะครับ level up พอแล้ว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 เดี๋ยวค่อย ระบบนี้เกมนี้มีการแจกอะไรเยอะมากครับทุกคนลองมาเล่นกันดูครับ Birdie Crush เกมที่ดี นี่ครับมันมีระบบให้ฝึกต่างๆ มากมายอะไรนะมีการฝึก skill อัปเกรดตัวละครเรียนรู้อะไรแบบนี้คุณผู้ชมมันมี skill อะไรให้ฝึกเยอะแล้วบอกว่าตัวละครเนี่ย stat ตัวละครบางตัวไม่เท่ากันนะครับผมบอกเลยไหมเลขมันไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหมเลขก็ไม่เหมือนกันสักตัวเลยครับถือว่าเป็นเกมที่ผมว่าเล่นเถอะนะครับมันเป็นเกมที่ดีนะครับเล่นเถอะนะครับ ก็เดี๋ยวมาแนะนำระบบเกมคร่าวๆประมาณนี้ก่อนครับมาเล่นให้ดูคร่าวๆก่อนถ้าใครสนใจก็สามารถโหลดนะครับทาง Android และก็iOS นะครับก็สามารถโหลดได้ทันทีไม่รู้ตอนนี้โหลดได้ยังนะครับแต่ตอนนี้ผมโหลดได้นะครับเพราะว่าผมจองล่วงหน้ามาก่อนแล้ว <laughs> ก็ประมาณนี้ครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจในการคลิปหน้าครับคลิปต่อไปจะมาทำอะไรต่อก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามครับสวัสดีทุกคนก็สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผม